สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Show Ball
Chiangmai
อ่าสวัสดีคุณเบิร์ตครับผม
สวัสดีคุณต้าเช่นกันครับ
รายงานตัวคุณผู้ชมนะฮะอยู่ด้วยกันในเทปที่สิบแล้วด้วยนะครับเทปนี้นะเป็นไงบ้างคุณเบิร์ต
ครับผม ก็ผ่านไปแล้วในรอบแชมเปี้ยนลีกสามนัด
สามนัด
<laughs>
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
นะฮะสำหรับคอบอล Chiangmai ทุกท่านเนาะตามติดไปกับพวกเรานะครับมีอะไรดีๆเจ๋งๆสำหรับ Chiangmai เอฟ ซี เราสองคนและทีมงาน
จะนำมาโชว์ให้พวกคุณได้เห็นเองว่าเรามีอะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์
แน่นอนเลย ครับผมบรรยากาศค่ำคืนสวยๆแบบนี้ของเมือง Chiangmai นะฮะแน่นอนเลยเราอยู่กันตรงนี้แล้วนะครับ
อ่าฮะ นี่ฮะสามกษัตริย์นะครับ
อนุสาวรีย์
สามกษัตริย์ครับ
สามกษัตริย์นะครับ
คู่บ้านคู่เมือง Chiangmai
ครับผมจะจำกันได้เนาะสำหรับแมตช์ที่เราได้แชมป์กันใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เราเดินทางจากเจ็ดร้อยปีมาสักการะกันที่นี่นะมาเป็นหมื่นเลยวันนั้นนะครับ
มาจังหวะนี้เราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ใจมันร่มเย็นนะครับเลยเลือกมาที่นี่กันในเทปนี้
ครับ ใจร่มๆกันหน่อยแฟนบอลนะครับทุกท่านนะครับ
ครับผม อ่าแล้วคุณเบิร์ตครับวันนี้รายการของเรามีอะไรกันบ้างไหนบอกคุณผู้ชม
ก็เหมือนเช่นเคยนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะมี
ครับ
ภาพบรรยากาศ บรรยากาศของคนที่เข้าไปชมฟุตบอลภายในสนามแฟนบอล
อ่าเขาเรียกว่าแฟนบอลใช่ไหม <laughs> คนที่เข้าไปชม
คนที่เข้าไปชมนั่นแหละแฟนบอลที่เข้าไปชมภายในสนามอ่า
<laughs> ครับ รู้สึกว่า แอบเข้าสนามด้วยนะสองคนเนี่ย
อ่า นี่ผมไปไปเนียนบอกยามบอกไอ้อ่าอ่าผู้รักษาความปลอดภัยอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยามนั่นแหละครับ
ยามอ่าพี่ครับผมมาจากรายการ
กาดกาดกาดอากาศกาด security
ซีรีกะ
เอ่อว่าไงว่าไง
พี่ครับผมมาจาก Show Ball Chiangmai ครับ
ครับ
ผมขอเข้าไปถ่ายรายการข้างในหน่อย
อ่า
เขาก็ให้เข้าไปครับ
<laughs> ซื้อตั๋วไหม
ยังครับยัง
แมตช์หน้าไปจ่ายเขาแล้วกันเออ
ไม่แต่แต่ตอนขึ้นไปดูผมก็ซื้อตั๋วอยู่แต่ตอนเข้าไปทำรายการก็คือมันไม่ใช่บัตรสื่อจริงๆแต่ก็
อ๋อ
เราก็นะเราก็ทำอะไรดีๆให้กับสโมสรแหละอย่าว่าพวกเราเลยนะ
ก็ ครับ ก็เป็น ก็เรียกว่าสโมสร Chiangmai เอฟ ซี ใจดีนะครับให้พวกเราไปถ่ายสนามใน
ก็มีมุมกล้องใหม่ๆเห็นนักเตะทั้งตรังแล้วก็
ใช่
Chiangmai กำลังยืดเส้นยืดสายกันอยู่ด้วย
อ่าแล้วไงขอมีอะไรต่อครับ
ก็จะมีต่อมาก็จะเป็นภาพไฮไลท์ครึ่งแรกและครึ่งหลังเนาะ
ไฮไลท์ ครับ
ก็จะมีฉ่ำจ่าวิเคราะห์เกมเหมือนเช่นเคยในสัปดาห์นี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ออสตาราฉ่ำนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ย แม่นนะถือว่าแม่นอยู่เหมือนกันนะอ่า
ถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ
อ่า
ถ้าถ้า นั่นแหละถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันมียังไง
<laughs> คุณผู้ชมน่าจะทราบผลกันแล้วเนาะถ้าพูดถึงว่าณตอนนี้นะที่ได้ดูเทปตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
จังหวะนี้เราไป พา
ไปไหนครับ
พาท่านผู้ชมไปชมไฮไลท์ตรงนั้นก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมกับต้าไป
ตรงนั้นก่อนดีกว่า สักการะกันนิดนึงไหว้พระนะครับ
ไหว้พระสักการะ
เนาะได้กลับมาเจอกันในช่วงหน้านะครับผม
ครับผมครับ ตอนนี้อยู่กันที่สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสองตุลาคม Chiangmai พบกับตราด เอฟ ซี ในสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี ในวันนี้เป็นวันจันทร์ซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์นี้เราติดสนามเราติดมีการแข่งขันรถโตโยต้าที่สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีทำให้เราต้องเลื่อนมาเตะในวันจันทร์ซึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาระยองชนะไทยฮอนด้ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ศรีสะเกษเปิดบ้านชนะตราดสองประตูต่อศูนย์ทำให้เราเป็น อีกคู่เดียวที่ยังไม่ได้เตะในสาย บี ในนัดที่สามนะครับในวันนี้ Chiangmai พบตรัง เอฟ ซี Chiangmai และตรังเตะมาแล้วสองนัดมีศูนย์คะแนนทั้งคู่นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือ Chiangmai สองนัดยิงได้สองประตูนะฮะในแมตช์ที่ไปเจอกับระยอง เอฟ ซี นะครับแต่ตรังนั้นเตะมาสองนัดยิงไม่ได้เลยสักประตูผมก็ยังเชื่ออีกว่าวันนี้เขายิงเราไม่ได้หรอกแล้วยังไงเดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณ ห้าหกโมงละห้าโมงกว่าๆแล้ววันนี้เตะกันหกโมงครึ่งแฟนบอลก็ยังบางตาอยู่วันนี้เรามีสิทธิพิเศษนะฮะเห็นไหมฮะผมเข้ามาอยู่ข้างสนามนี่โค้ชเจี๊ยบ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 เสื้อดำบัสเสื้อดำโค้ชเจี๊ยบเอ้โค้ชเจี๊ยบโค้ชปอนผมยังหาไม่เจอเนาะ เราก็มาอยู่เกาะติดขอบสนามว่าตอนนี้นักฟุตบอลของทั้ง Chiangmai และก็ตรัง เอฟ ซี กำลัง ลงวอร์มอัพกันอยู่ก่อนที่จะเตะนะฮะเดี๋ยว ผมจะพาไปชมภาพบรรยากาศแฟนบอลภายในสนามแล้วก็เกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ เป็นไงครับเป็นแดนเซอร์ของ Chiangmai เอฟ ซี มานานยังครับ
เอ่อสองปีได้แล้วค่ะ ตั้งแต่อยู่ดิวิชั่นสองแล้วก็ขึ้นมาดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็จนตอนเนี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงช่วงนี้ผลงานเราแพ้มาสองนัดนัดนี้คิดว่าชนะหรือแพ้ครับ
หนูเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ยังไงก็ต้องชนะนะคะ ค่ะ
ก็ไม่รู้แหละชนะหรือแพ้หนูก็เต้นแหละค่ะ
ค่ะ หนูเต้นตลอดนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อหน้าหนูนะ
<laughs> เฮ้ยพี่ช่วยกันทำงานหน่อย มาช่วยกันทำงานหน่อยพี่อ๋อเหรออ๋อคอนแทคเผื่อผมด้วยนะอ่าโอเคก็วันนี้ก็เต้นให้เต็มที่นะเพราะผมก็จะตะโกนให้เสียงดังสุดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคเลย
วันนี้ก็แฟนบอล Chiangmai ก็ทำอะไรดีๆแปลกๆกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เอาเด็ดดอกกุหลาบกันมาทำไมอะครับวันนี้
อ๋อก็มันเป็นกุหลาบส่วนที่เราเอาไปมอบให้นักเตะให้กำลังใจนะ แต่ที่เราไปมอบที่หน้าสนามน่ะมันเป็นกรรมแล้วเราก็เขียนเอ่อ โน้ตไว้ให้นักบอลสำหรับเอ่อเป็นกำลังใจเชียร์นะครับ
ครับผม
เอ่อและส่วนที่อันนี้เราก็ ส่วนหนึ่งเราก็จะมาโปรย เพื่อให้อะไรอ่ะให้มันเป็นสัญลักษณ์แห่ง แห่งความอบอุ่นความรักที่เรามอบให้กับทีม Chiangmai เอฟ ซี ครับผม
หนทางมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ครับโอ้ก็ดีครับผมถ้าจะได้อย่างนั้นดีเลยครับ
ก็หวังว่าให้มันหนทางมันโรยด้วยกลีบกุหลาบไปจนเราขึ้นดิวิชั่นหนึ่งให้ได้นะครับ
ครับผมใช่ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่วงจ่าฉ่ำวิเคราะห์เกมกันแถมเตือนนะครับ โอกาสเฮาไปในห้อง โอกาสเฮาไปในห้องช่วงแรกคิดว่าใช้เปลืองไปก่อน
เอา โอกาสนะ โอกาสโอกาสนี่ โอกาสนี่อู้อู้ตรงๆเนาะถ้าบอกว่าใจเปลืองนัดนัดที่แล้วเนี่ยใจเปลืองว่านักเลย
นะ
วันวันนี้นะวันนี้เขาเล่นแบบ Chiangmai สไตล์
Chiangmai จะตาย
ใช่บอล Chiangmai สไตล์คือบอลที่มันมีรูปแบบ
อ๋อเป็นละเมอละ
ไอโอ้ มันเป็นมาตั้งแต่สามปีที่แล้วสี่ปีแล้วแล้ว เชื่อกันว่าสภาพสภาพรูปเกมแบบนี้นะจ๊ะ เขาชอบชนะ
อืม อืม
แล้วไอ้วันนี้เล่นศรีสะเกษนะต่อบอลหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถึงประตูแปด
ถ้าเป็นถ้าเป็นทรงถ้าเป็นทรง
แบบใจ Chiangmai
เรียก Chiangmai ต้องเป็นอย่างนี้
ต้องแบบนี้
อ๋อ
จับบอลปิ้นห้อง
อืม
เปิ้ลจับบอลพลาดทะลัก มาหาเฮาเนี่ยแล้วก็เขาได้เนี่ยคือถามว่าวันนี้เขาเล่นดีหรอเขาเล่นเขาไม่ได้เล่นดีหรอกครับ เพียงแต่ว่า วันนี้เขาเขาเล่นเขาเล่นเป็นตัวเขาอะนะ
อืมอืม็
แล้วก แบ็กซ้ายเขาวันนี้ก็อู้ตรงๆเนาะแบ็กซ้ายเขาวันนี้เขาเล่นลนไปหน่อยเนาะเบอร์
มันใช่ชเนอเนชามั้งหรอมันใช่อเนชา
บัดได้วันวันนี้อเนชามาสมัครเองนี่บัดได้ แต่ว่าวันนี้วิชินันเบอร์สิบสาม
อืม
เอ่อเป็นละออนเป็นละออนอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะลนนะค่อนข้างจะลนนิดนึง แต่เชื่อได้ว่าไอ้บอลมาเป็นทรงนี่แหละเขาเขามีดวง
เพราะเขาบอกว่ามันส่งอย่างไรวะเฮ้ยมารูปแบบไหน
โอ้โห ใครไม่ขึ้นว่าเซนเตอร์ขึ้นไปยิง <laughs> นี่มันคือโกขึ้นไปยิงอ่ะ วันวันนี้นะผมผมผมมาดูแค่ว่า มาดูอยู่สองสองสองเรื่อง อย่างแรกคือมาดูเรื่อง รูปแบบ เนาะ รูปแบบรูปแบบของเกมเนาะ แฮมแฮมแฮมเรื่องนึงนี่คือ ผมมาดูเรื่องสปิริตของทีมเพราะว่า
อืม
กระแสข่าวออกมาเยอะเหลือเกินความขัดแย้งระหว่างโค้ชกับนักเตะหรือว่า ว่านักเตะเนี่ยคุณคุณจะเล่นเพื่อใคร
ตอนนี้ตอนนี้สปิริตต้องดีที่สุดละ
โอ้มันต้องสปิริต ฟุตบอลไม่ได้เล่นคนเดียวโค้ชยงไม่ได้เล่นคนเดียว นะไม่ใช่ว่าแบบ สุขภาพสุขภาพ
โอเค
ช่วงหลังมันจุดพลุกันเยอะโอ้โหไอ
อืม คนนักขึ้นคนนักขึ้น
บอกให้อุ่นเบียร์กับบอกอุ่นน่ะดูดูแต่ว่าถามว่าวันนี้เป็นไดนะผมผมมองผมมองแล้วนะว่าไอบอลมาเป็นทรงนี่แหละเขามีโชคนะรูปเกมรูปเกมเนี่ยผมไม่รู้จะอธิบายอย่างไร มั่วปอๆกันเลย
เอางี้น้องตาราฉ่ำบอกเลยว่าครึ่งหลังนี้อะไร
เขาจะยิงเพิ่มได้เหมือนกันเดียว ไอบอลมาเป็นทรงนี่แหละ สองจำไว้
แล้วเฮาโมเมนตัมมันจะกลับมาที่เฮาละ ในทาง Road to Division วัน
เขา มันมันขึ้นอยู่เฮาผมบอกแล้วว่าปีนี้เขาจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้เพราะดวง ผมบอกมาหลายเทปว่าเขาจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้เพราะดวงนะไม่ใช่ว่าเขาเก่งเรื่องเลย perfect ไม่ใช่หรอก เขาขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้เพราะดวงเพราะแต่ว่าศรีสะเกษเล่นสิบตัวครับ ชนะชนะเอ่อตราดได้ นะ โอเคก็เขาก็ถือว่า ฟุตบอลนะแต่วันนี้ชมยังสปิริตกองเชียร์อ้าวแหวกกล้องดูกองเชียร์
สุดยอดสุดยอดสุดยอด วันนี้เกือบเต็มสนามเกือบเต็มสนาม
วันนี้ผมว่าเกินเกินหกพันแน่นอนน่าจะประมาณเจ็ดพันถามว่าถึงแม้ทีมจะเป็นอะไรเขาเป็นครอบครัวครับเขาก็มาเชียร์ทีมในครอบครัวของเขาคือครอบครัวของเขานะ
เหยียบเหยียบหมื่น
นัดหน้าเขาก็ยังต้องมาเชียร์เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมเขาครับโอเคครับเจอกันเทปหน้าบายครับ
รัก Chiangmai เชียร์ Chiangmai ต่อครับ
กลับรับนะครับกลับเข้าสู่
Show Ball Chiangmai
Show Ball Chiangmai เนาะในช่วงนี้นะครับเอาแล้วคุณเบิร์ตเกมที่
จบไปแล้ว สาม
สาม
ในรอบแชมเปี้ยนลีก
ครับผม
จบไปที่สองประตูต่อสอง
<laughs> ระหว่าง Chiangmai กับตรังใช่ไหมเราเปิดบ้านนะครับในเกมที่สองเนาะติดกัน
อ่าฮะ ครับผม
อ่าครับผมก็ทำได้แค่เสมอกับตรังนะฮะอ่ะเดี๋ยวย้อนให้ฟังกันนิดนึงนะครับเราได้ประตูนะฮะจากวัชรวงศ์คงช่วยนะครับนาทีนี้ผมไม่แน่ใจเทปนี้ต้องขออภัยท้ายแรกใช่ใช่นะนำไปก่อนหนึ่งศูนย์นะโอ้โหกว่าจะลุ้นกันนะลูกแรกนะฮะเราใช้โอกาสในครึ่งแรกเยอะมากนะฮะแต่ก็ได้มาหนึ่งลูกเนาะนะครับแล้วก็ครึ่งหลังนะครับในช่วงของกลางๆครึ่งหลังเนาะ
ในท้ายครึ่งแรกในท้ายครึ่งแรก เยอะมาก กลางๆครึ่งหลัง
เปลี่ยนตัวอนุชาลงมา ก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้โอกาสเยอะเหมือนเดิม
เยอะเราเราเราเหมือนเหมือนแมตช์ที่เราเจอกับศรีสะเกษเลยบุก
ครับ อ่า
แต่เสาคานดวงหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่นะครับ
มันหลายอย่างอะฮะ
ก็นำไปเหมือนเดิมสองประตูต่อศูนย์
อนุชายิง
นะครับในช่วงท้ายเกิดอะไรขึ้นครับคุณเบิร์ตครับ
ก็ระหว่างนั้นพอเรานำสองศูนย์
ในช่วงท้ายไม่ใช่สุดท้ายช่วงท้าย
ปั๊บเรานำสองศูนย์ปุ๊บ
ครับ
เขาเหลือสิบตัว
เขาโดนใบแดงใช่ไหมครับ
โดนใบแดงไปหนึ่งคน
อ่า
แล้วก็ประมาณสักสามสี่นาทีสุดท้าย
ครับ
เราโดนสองลูกรวด
โอ้ขนาดเลยเริ่มต้นจากฟรีคิกใช่ไหม
ฟรีคิกใช่ครับ
หน้ากรอบประตูเลยนะคุณผู้ชม
คือจังหวะจังหวะนั้นเนี่ยนะขอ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 แบบ คือเราเสียลูกฟรีคิกลูกนั้นเพราะว่า คนที่ของเราที่โดดออกไปตัดบอลอะ
ครับ
หม่งวืดแล้วบอลตกมาลงแขน เป็นลูกแฮนด์บอล
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
คือแบบหม่งแล้ววืดอะหม่งวืดแล้วตกมาโดนแขน
คือไม่ตั้งใจ
ก็กลายเป็นลูกแฮนด์บอลหน้ากรอบเขตโทษ
อ๋อ
ก็เลยโดนปั่นเข้าไป
คุณเบิร์ตกันจะบอกว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าฟาวนะจังหวะนั้นใช่ไหม
คือแขนไม่ได้กลางไงครับคืออย่างเงี้ยแบบ
อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพลาดในการตัดสินนะครับอีกลูกหนึ่ง อ่า
ลูกเตะมุม
ใครนะเจ้าใหม่ของเราอ่ะวรุษสับโสนะ
อ๋อ อันนี้พูดถึงความมั่วของกรรมการก่อน
ส่งบอล ส่งบอลเข้าตะข่ายไปแล้วลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าล้ำหน้าอ่าให้เป็นลูกล้ำหน้าซะงั้น
ไลน์แมน
เป็นฟรีคิกก่อน แล้วใหม่ตามไปซ้ำนะครับแต่กรรมการก็ไม่ให้นะ
ใช่ครับ ก็มาตรฐานกรรมการ
อ่า ก็เหมือนเดิม
ก็ดีสองอ่ะต้องทำใจอ่ะครับก็เราเราก็เห็นเห็นกันอยู่เนืองเนืองว่า
ครับผม อ่า
ก็จะมั่วกันอย่างนี้ต่อไป
แต่ท้ายเกมนะครับ Chiangmai เอฟ ซี ก็ไม่สามารถรักษาสกอร์นำ สองหนึ่ง ไว้ได้
อือฮึ
นะฮะโดนไปอีกลูกนึง
ก็
ท้ายเกมเลยใช่ไหมคุณเบิร์ตอันนี้
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บละ
ทดเวลาบาดเจ็บด้วย มันเจ็บปวดเหลือเกินนะฮะผมเชื่อว่าคือเทปเนี้ยมันเป็นเทปที่ยากมากสำหรับเรา
สำหรับเราสองคน
ใช่เราเราแทบไม่อยากจะรายงานผลให้คุณผู้ชมได้ได้รู้กันเลยนะฮะ
ผมเองก็เนี่ยรถก็ล้มมาเนี่ย
เครียดขนาดนั้นเลย
คือรถก็ล้มบอลก็เสมอ
เกี่ยวอ๋อเครียดว่างั้น
เออคือแบบ แล้ววันนี้เราจะทำรายการอะไรดีๆให้กับแฟนบอล Chiangmai ได้อีกเนี่ยเราก็โอเคเราก็พยายามรายงานผลแล้วก็
เออ นะ ครับผม
หน้าที่ของเรา
อืมอืมอืม
แฟนบอลก็ต้องเชียร์กันต่อไป
ครับผม ก็นะ จากจังหวะนั้นกลับมานิดนึง
อ่าฮะ
จากจังหวะนั้นก็ ลูกลูกลูกเตะมุมหรือเปล่า
ลูกเตะมุม
นะครับก็กลับไปดูเทปก็ เอาว่ากันตรงๆนะครับ นักเตะทุกคนทำเต็มที่แล้วแหละไม่มีใครอยากจะพลาดหรอกสิ่งที่มันออกมาที่พวกเราเห็นกันนะครับ
อือฮึ
ก็ ไม่เป็นไรคนเรามันพลาดกันได้นะฮะก็อย่างที่เราเห็นก็ สองสอง เสมอกันไปสองสอง
เสมอมันไปสองสอง
ครับส่งผลให้ Chiangmai เอฟ ซี นะครับอยู่อันดับที่ห้าเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ครับอันดับที่ห้าเหมือนเดิมเพราะว่าตรังเป็นอันดับที่หกก่อนหน้านี้
ครับผม อืมนะครับก็เข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลทุกคนช็อกกันทั้งสนามเงียบกริบเลย
อย่า
นะฮะเสียงแอร์ดังมากเลย มีไหม
มีไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ open air อ่านะฮะก็เห็นใจแฟนบอลทุกคนก็ช็อกไปกัน พูดอะไรไม่ออกอ่ะ
ช่วงหน้าฮะ
ครับผม
ก็จะมีจะมีหนึ่ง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 อย่างนะฮะที่ที่ที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าอันนี้โค้ชยงดันไปประกาศไว้ก่อนว่าถ้าแมตช์นี้
ครับ อ่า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 
เสมอหรือแพ้
ครับ
โค้ชยงขำเปี่ยมจะขอลาออกจากการเป็นเฮดโค้ชของทีม Chiangmai เอฟ ซี แต่ในในคืนวันนั้นเองโค้ชยงขำเปี่ยมได้ใช้ Facebook ของแฟนแก
อ่า
ออกมาตอบว่าโอเคคือประมาณว่า
ออกสื่อเลยอันนี้
ประมาณว่า เคยได้ลั่นวาจาไปแล้วแต่แต่ณจังหวะนี้
อืมอืมอืม ครับ
ถ้า ถ้าลาออกเลยซะ
อืม
มันเหลืออีกตั้งเจ็ดแมตช์กลางมันเป็นการคำว่ากลางคันเกินไป
อือฮึ อ่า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 
เหมือน โค้ชแกถือเผือกร้อนอยู่แล้วโยนให้คนอื่นรับเนี่ย
โอ้โห
ใครจะไปรับใช่ไหม เผือกร้อนๆอ่ะ
เอาเป็นเผือกร้อนเลยนะฮะ
เออสมมุติว่าสมมุติว่าประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็โค้ชยงก็จะทำหน้าที่จนจบแชมเปี้ยนลีก
เออเออเออ อ๋อเรียกว่าก็ยังคุมทัพกันต่อจนจบฤดูกาลไปเลย
ไปก่อน ใช่ครับ ก็ก็ก็
ครับ
ไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงแหละผมว่านะก็ตอนนี้มันก็ยังเป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่
อื ม อืมก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเอาคุณเบิร์ตชี้แจงเรื่องเสื้อหน่อยดิทำไมยังเป็นเสื้อตัวเดิมอยู่ที่บอกว่าจะเปลี่ยน
ใช่ครับ เป็น
เป็นเพราะว่า
อ่าอันนี้ผมก็งงเหมือนกันตอนตอนที่นักฟุตบอลเดินลงมาเนาะ
ตอนแรกเนาะ อ่าอ่า
คือเป็นได้หนึ่งกรณีนะคือ
ครับ
ทางตางนั้น ไม่ได้ไม่ได้พกเสื้อเหย้ามาพก
พก เตรียม
อ่าเตรียมเสื้อเหย้ามา
อ่า ครับซึ่งเป็นสีอะไรสีม่วงใช่ไหมครับอ่า
สีม่วง สีม่วงเขาเลยมีแต่สีขาวขาวแขนแขนฟ้า
ครับ ใช่
ซึ่งของเราเป็นน้ำเงินขาวซึ่งมัน
อ๋อซึ่งมันไปใกล้กันเกินไป่สีมันกลืนกันเกินไปนะครับทำให้เราก็ต้องกลับมาใช้เสื้อสี
อาทาง ใช้เสื้อตัวเดิม
ตัวเดิมนะครับ
ตัวตัวตัวเดิมในรอบแชมเปี้ยนลีกเลยเลยไม่ได้เปลี่ยนแต่
ครับ ส่วน ส่วนตัวเนาะจังหวะนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเสื้อกันเลยนะฮะเอ่อคือ
เสื้ออ่าฮะ
อย่างที่เราทราบกันนั่นแหละผลที่มันออกมามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดกันเลยสักคนนะครับเชื่อว่า ทำให้ทุกคนอาจจะมองไปถึงโอกาสในเรื่องของแชมเปี้ยนลีกของเราที่มัน มันน้อยลงจากจากแมตช์ที่แล้วเยอะมากเลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะหมดหมดหวังท้อแท้หรือว่าแบบ เฮ้ยวันนั้นคนแฟนบอลมันดูกันเยอะมากนะฮะ
เยอะเยอะมากครับ
อาจจะแบบถึงขั้นแบบโกรธหรือว่าจะแบบไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยผมว่า อ่า เรานะฮะ Chiangmai เอฟ ซี ของเราใช่ อายุของเราคือสามปีใช่ไหมสามปีเราได้ผ่าน
สามปี
จุดเริ่มต้นเนาะในการรูปแบบการจัดการของทีมมาสามปี รูปแบบมันไม่สามารถที่มันพลาดไปมันไม่สามารถเปลี่ยนภายในภายในปีหรือสองปีหรอกครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลาใช่ไหมเราอาจจะลองมาสามแบบนะฮะที่มันแบบอ่าอะไรอย่างเงี้ย
สองปีได้
แต่ว่าวันเนี้ยหลังจากเนี้ยเราอาจจะมีรูปแบบที่มันดีขึ้นผมเข้าใจว่า มันก็ต้องพูด คือแพ้ไปแล้วหรือว่าหรือว่าหรือว่าเสียไปแล้วหรือแย่ไปแล้วอะไรก็พูดได้แบบนี้แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์จะจะคิด
อ่าฮะ
ให้มันเป็นลบมากกว่านี้แล้วใช่ไหมคุณเบิร์ตเออ
ใช่ครับใช่ ก็นำนำสิ่งที่ผิดพลาดมาตลอดสามปี
ใช่
มาเป็นมาเป็นในปีที่สี่หรือห้าหรือหก
ครับ
ให้รู้ว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ดีนะอย่าไปทำมันอีก
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับก็นั่นแหละฮะบอลอาชีพนะครับแมนยูลิเวอร์พูลหรือว่าบาร์เซโลนาทีมใหญ่ๆระดับโลกที่เขาประสบความสำเร็จไปแล้วเขาใช้เวลาเป็นจะเป็นร้อยปีใช่ไหม
เป็นร้อยเป็นร้อยปี
มันไม่สามารถ สำเร็จภายในปีสองปีนะครับอย่าให้อย่าให้มองในจุดนี้มากกว่า
ระบบ
เรายังเหลืออีก
เจ็ดแมตช์
อีกเจ็ดแมตช์เออมันยังไม่จบนะครับผมว่าให้กำลังใจกันต่อไปครับ
เจ็ดแมตช์ ระบบการจัดการที่คำว่ามืออาชีพจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปจ้างนักฟุตบอลมาเตะปุ๊บนั่นเรียกว่าบอลอาชีพแล้วไม่ใช่ฮะมันต้อง
ใช่ ใช่ ครับ
อะไรอ่ะประธานฝ่ายเทคนิค
หรือนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออ
ผู้จัดอาอะไรประมาณนี้
ต้องต้องต้องให้เวลานะและให้โอกาสกับกับทีมด้วยนะครับ
นี่ใครใครรู้สึกไม่ค่อยดีตอนนี้นะไปฟังเพลงคุณต้าครับ
ครับ อ๋อ
ในเอ็นเครดิตท้ายเทปเก้า
อ่า
มีคนถามว่าชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงนี้มีชื่อว่าเดินไปด้วยกันครับก็ความหมายก็นั่นแหละครับผมอยากให้กำลังใจนักเตะเพลงนี้มันมีที่มาตั้งแต่ ตั้งแต่
ตอนสองพันสิบเอ็ด
ใช่ตอนดีหนึ่งละอาจจะจำความรู้สึกตอนนั้นได้นะว่าก็ช็อกช็อกมาเหมือนกันแบบนี้แหละอ่า
อาการช็อกตอนนั้นมันช็อกกันทั้งปี
ครับผมก็อยากให้กำลังใจมากกว่านะครับตอนนี้ชาว
อือฮึอือฮึ
Chiangmai นะฮะหรือว่าแฟนคลับ Chiangmai เอฟ ซี เนาะ ต้องต้องให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่นะครับเราดูบอลอย่างมีสติแล้วดูบอลให้เป็นกีฬา
อ่าฮะ
อ่าหน้าที่ของแฟนบอลก็คือเข้าไปเชียร์เนาะให้กำลังใจกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ มันจะได้สร้างสรรค์ขึ้น
ก็
อ่า
หลายๆสิ่งทางสโมสรก็รู้เรื่องแหละว่ามีใครว่าอะไรยังไงบ้าง
ใช่เขารับรู้แหละ
เขาก็ต้องปรับแหละเขาต้องปรับแหละ
ครับผม
เขาก็มีองค์กรที่ใหญ่ขนาดนี้จะสร้างทีมมาให้เราดูได้ขนาดนี้ก็หน้าที่ของเราก็
ครับ
ถ่ายทอดซึ่งกันและกัน
อืมอืม
เดี๋ยวสรุปว่าเราเสมอกับตังไปสองประตูต่อสอง
<laughs> ก็ไม่ต้องบอกว่าอารมณ์ไหนเหมือนกันนะพวกเราสองคนก็แบบนะ
เออ อึนเหมือนกันฮะอึน
อื่นอื่นอื่นคืออะไรครับ
ไม่อึนๆอ่ะก็เนี่ยเนี่ยแนะนำฮะไปเข้าวัดซะไปไหว้อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปซะ
มึนมึน อืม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 
สายใต้ก็พระธาตุจอมทองหลวงอะไรก็ว่าอะไรนะ
<laughs> อ่าสักการะกันไป
สายเหนือก็ เออสารคาระกันไป
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่อง Chiangmai กับไทยฮอนด้าเลยดีกว่า
แมตช์ต่อไปนะครับวันนี้ไม่มีเซเลบนะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีมีแต่เนี่ยนะฮะ
ไม่รู้จะชวนใครมาคุยฮะ
มีแต่สองเล็บนี่แหละครับ
<laughs>
ซ้ายกับขวานี่แหละฮะเอาละเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงต่อไปครับ
ที่สามครับครับผม
ครับผม กลับมาเจอกันช่วงนี้ครับผมคุณเบิร์ต
ก็นัดต่อไป
นัดต่อไปนะครับ
เราพบกับไทยฮอนด้าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา
วันเสาร์ที่ถึงนี้แหละ
ครับที่บ้านไทยฮอนด้านะครับเวลา
อ่า
สิบหกนาฬิกา ก็
ยังเชื่อว่าแฟนบอล Chiangmai ตามไปเหมือนเดิมมีแน่ๆนะครับ
อ่าฮะ ก็ฝากพวกแฟนบอล Chiangmai ที่พลัดถิ่นเนาะอยู่ต่างจังหวัดอยู่โซนปริมณฑลพวกนี้ก็ฝากเชียร์ด้วย
ครับ ไปดูกันได้ที่สนามสนามนะ
เรา ไม่รู้ เรา
<laughs>
เราก็อย่างเราก็อยากได้สามแต้มเหมือนเช่นเคย
อ๋อสามแต้มนะฮะ
ก็ฝากฝากคนที่ <laughs> ฝากคนที่เป็นแฟนบอล Chiangmai ที่พลัดถิ่นเนาะในวันเสาร์ที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา
อ๋อนะสิบหกนาฬิกาไม่เหรอ
เอ้ยสิบหกสิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น
สี่โมง อ่าสี่โมงเย็นนะครับ
ก็ใน ในในแมตช์นี้เป็นแมตช์นอกบ้านผมก็พี่เบิ้มพี่เบิ้มเอ้ยพี่ตั้มน่าจะถ่ายถ่ายกลับมาที่สปอร์ตลานนา
ครับ อือฮึ พี่ตั้ม อ่าอ่าอ่า
ออนไลน์แล้วก็มีช่องทางหนึ่งที่รับชมได้ก็จะเป็น เอส เอ็ม เอ็ม ที วี
เคเบิลทีวีใช่ไหม
มี อ๋อเป็นเป็นทีวีในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่แน่ใจนะ
อ๋อเป็นเว็บเป็นเว็บไซต์ของเขาเนี่ยใช่ไหม
เอส เอ็ม เอ็มมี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  มีสักจานหนึ่งอะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจานไหนแต่
อ๋อเหรอเหรอโอเคก็ลอง
เอสเอ็มเอ็ม ที วี
ลองหากันดูนะว่ามีช่องทางไหนที่ดูได้บ้างนะฮะจับกลุ่มรวมตัวกัน
ครับผม อ่า
เชียร์ส่งใจไปเหมือนเดิมเออนะฮะ
ส่งกระแสจิตไป เอา เอาพระเอ่ยเอาสายสิญจน์เอ่ยเอา
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นนี่ผมว่า มันน่ากลัวไปคุณเบสเออเอาเรียกว่านั่งดูแล้วก็นะลุ้นก็พอแล้วแหละ
อ่าส่งใจไปช่วยแล้วกัน
ความพร้อมคุณดีเป็นไงบ้างคุณเบิร์ต โอ้ยคันอยู่
ความน่าเป็นห่วง
<laughs> แอบเกาเฉยเลย
ความ ความน่าเป็นห่วงตรงนี้คืออุสมาน เจ็บแมตช์ที่ผ่านมายังยังไม่แน่ใจว่าหายทันหรือเปล่า
ปีกซ้ายเรา ยังไม่ยังไม่รู้อาการด้วยว่าหนัก
แต่
หรืออะไรแค่ไหน
แต่แมตช์ที่ผ่านมาแกวิ่งแบบโอ้โหสุดยอด
โอ้สุดยอด นะฮะ
ให้ใจเลยอุสมาน
ครับผม
เจอหน้าหอนขอกอดไอ้ขอกอดที
<laughs> อ่าชายรักชายทั้งนั้น
ส่วนส่วนไทยฮอนด้านั้นก็ แมตช์ล่าสุดก็ไป
ไปนะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
เออแย่จังเลย
เออว่าเขาเป็นยังไง
<laughs> เขามีหกแต้มเขามีหกแต้มเขามีหกแต้ม
สุดยอดเลย <laughs> ข้อมูลแน่นปึกนะฮะรายการเรา เอออ่าเรียกว่าเรียกว่าก็ ก็ยังยังลุ้นกันทั้งทั้งสองทีม
ก็
เนาะ
จังหวะเนี้ยถ้าทำให้ได้ดีที่สุดคือ ระยอง เอฟ ซี เขาเก้าแต้มเนาะเราหนึ่งแต้มเราตามถึงแปดคะแนนมันก็ยากอยู่ที่เราจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งได้
ครับ อ๋อ
อย่างน้อยก็ขอให้เป็นที่สอง
ครับผม
ถ้าไม่ได้ที่สองก็ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะกับคำว่าบอลไทยซึ่งมันมีอะไรที่ แปลกประหลาดพิสดารล้ำโลกอยู่เสมอนะฮะ
สไปซ์ตลอดเวลาเลย
เซอร์ไพรส์
อ๋อ
ก็คือมันก็มีข่าวของทีมจากดิวิชั่นหนึ่งยามาฮ่าลีกวันที่ว่าถ้าตกมาอยู่ดิวิชั่นสองเขาจะเลิกทำทีม
อ่าฮะ
ก็ อันนั้นแหละเรา
ซึ่งมันจะส่งผลให้เรา
มันจะส่งผลให้มีมี มีที่ให้เราขึ้นไป
มีที่ที่ว่างมีที่ว่าง
ถ้าเราเป็นติดไม่สองก็สามเราอาจจะถ้าเป็นที่สามอาจจะมีการเพย์ออฟเกิดขึ้นได้ก็ยังไม่แน่นะฮะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่ามันขนาดสนามอะไรนะฟุตซอลอารีนาเนี่ย บอลจะเตะฟุตซอลจะเตะวันที่หนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลย ฟีฟ่าตรวจแล้วตรวจอีก
คุณนี่มันปัญหาระดับชาติเลยนะครับ
เอ้ยก็ นั่นแหละ Thailand only เว้ย
อ๋อเอาละเรียกว่าไม่เป็นไร
เจ็บ
เจ็บ เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเจ็บตรงไหน
เจ็บก็อย่าอย่าอย่า
เอาเรียกว่าเป้าหมายของเราก็เก็บสามแต้มให้ได้ก่อนในวันเสาร์นี้นะฮะส่งใจเชียร์กันด้วยสำหรับ Chiangmai เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
ไปเยือนไทยฮอนด้าเนาะ อืม
ก็เตะกับไฮฮอนด้าเสร็จก็จะกลับมาที่เจ็ด
เล่นเล่นในบ้านเจ็ดร้อยปีนะครับ
เจ็ดร้อยปี พบตราด
ครับอยากรู้แต่วันไหนติดตามเทปหน้า
เทปหน้าครับ
เทปนี้ไม่บอก
เพราะไม่รู้
เขาไม่รู้
<laughs>
เขาบอกรายการเราเป็นไงนะ
อะไรนะ รายการ ไม่มี ดูเหมือนไม่มีสาระ
อ่า
แต่แต่ความไม่มีสาระนั้นมีสาระอยู่
มีสาระอ่า
และด้วยพิธีกรที่ ไม่ได้มีสาระเลย
เออ
แต่มึงก็ยังให้สาระพวกกูได้บ้าง
เออ
เอองงไหมงงไหม
โอ้ งง ผมหนึ่งงง
ผมก็งงเขาพูดมามีคนบอกมา
อ๋อ
ก็สรุปสรุปชมหรือด่า
ไม่รู้ครับเรื่องเอาเองแล้วกัน
<laughs>
อ๋ออย่าลืมเนาะติดตามแล้วกันวันเสาร์นี้นะครับ
ครับเวลาสี่โมงเย็น
ครับผม เชื่อว่า Chiangmai เอฟ ซี ของเราก็ทุ่มเทเหมือนเดิมนะครับตัวผู้เล่นก็เต็มที่เหมือนเดิม
ในในในนัดนี้นะ
นะฮะ ครับ
ทางไทยฮอนด้าแฟนบอลน้อย เฮ้ยเราก็ฝากฝากนะฮะใครที่ได้ดูแล้วก็มีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่าง
อืม
ไปข่มขวัญเขาหน่อย
ครับผม We love Fino ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อย่ามาอ๋อมึงข่มขวัญ มึงข่มขวัญฮอนด้าเหี้ยนะ
ไม่รู้
มันก็ไหมอะไรนะ We love Fino
ผมจำได้ปีแล้วเราตะโกนกันคำนี้กันไงใช่ไหมเออ
เราก็เคยเตะกับเขาตอน สองพันสิบเอ็ด ตอนอยู่ดิวิชั่นหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่ร่วงลงมาพร้อมกัน
นะฮะ
เดี๋ยวยังไงก็ ถ้าแมตช์นี้เป็นอะไรยังไงเราก็จะ มาอัปเดตในเทปที่สิบเอ็ด
ครับผม
เทปต่อไปนะครับ
ครับก็จะเก็บภาพไฮไลท์นะฮะแล้วก็ข้อมูลสถิติต่างๆมาด้วยเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
เนาะ
หวังว่าเทปหน้าการบ้านเราจะดีกว่านี้นะ
ครับผม โอเค
โอเค
วันนี้หมดเวลาของเราแล้วยัง
หมดแล้วฮะ
หมดแล้วนะครับ พามากันเปลี่ยนสถานที่นะครับ
ก็ ใจร่มๆกันหน่อย
แต่ร่วมกันในในในเทปนี้นะครับ
ก็
เนาะ
ก็ต้องขอบคุณทางสถานที่ก็ต้องขอบคุณอะไรดีอะ
ขอบคุณจังหวัด Chiangmai นี่แหละครับ
จังหวัด Chiangmai นี่แหละครับ
ครับผม
ขอบคุณจังหวัด Chiangmai ขอบคุณสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี
ครับ คุณ ขอบคุณ Chiangmai เอฟ ซี นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่เข้าไปเชียร์กันนะฮะ
และ
ในทุกคน
ขอบคุณแฟนรายการทุกคน
อ่า
ก็มีอะไรติด่าว่าชม
ครับผม
ด่าพ่อเราแม่พวกเราได้ที่
โอ้ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ
แฟนเพจเราตรงนี้
ติชมก็พอ
อ่าเอาไม่ต้องไม่ต้องด่าพ่อเราแม่พวกผมนะ
เบาๆเอ อเบาๆกันไป
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
นะครับก็ติชมกันมาได้
ครับผม
รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ
แล้วก็ฝ่ายเทคนิคของเราคุณบาส บอกว่า
บัส
เพลงคุณต้าเลยนะเดินไปด้วยกัน
เดินไปด้วยกันนะครับ
คุณบาสตัดเฉพาะช่วงเพลงนะครับ
ครับผม
อัพลง YouTube
อืม
ใช้ชื่อว่า Show Ball Chiangmai
ครับ
ขีดเดินไปด้วยกัน
อืม
ก็ลองไปฟังเพลงนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณต้าก็ให้อะไรความรู้สึกดีๆกับ กับแฟนบอลนะ
ครับ
ผมผมก็ชอบนะ
ครับผมก็หวังว่าจะชอบกันด้วยนะครับเพลงนี้ก็ แต่งมาจากเรื่องจริง
<laughs> ความรู้สึกของเออ
<laughs> ก็เรื่องจริงอ่ะเออความรู้สึกจริง ก็อยากให้กำลังใจกันนะครับไม่อยากให้ไม่อยากไม่อยากให้ทิ้งกันไปไม่อยากให้หายกันไป
อือฮึ อือฮึ
มันจะมีท่อนหนึ่งผมผมยังรู้สึกชอบส่วนตัวนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไร คือ อะไรอะศรัทธา
ศรัทธา
ทำให้เรามีความหวังนะครับ
อ่า
ศรัทธามันก็หมายถึงพวกเราที่อยู่ในสนามกันเยอะๆอย่างนั้นแหละฮะหกเจ็ดพันคน มันมีความสุขครับความหวังของเราคือนั่นแหละครับชัยชนะ
ครับผม
นะฮะก็ฝากกันด้วย
ครับผม ก็สำหรับสัปดาห์นี้เราก็ขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ครับ
เทปต่อไป
ขอลากันไปเทป
เทปต่อไปเทปที่สิบเอ็ด น่าน่าน่าจะสนุกนะ
โอ้น่าจะโอ้โหคาร์นิวัลเลยแหละฮะเทปเทปหน้าอ้าว
สามแต้มนะครับ
<laughs> ร่มๆนะ
ก็มากับที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์เราต้องเอา
ถามกษัตริย์
สามแต้มกลับไปด้วย
นะครับเจอกันเทปหน้าเนาะเทปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ